วันนี้วันเสาร์เหรอคะ
สาวหนู
happy วันเสาร์ค่ะ
ค่ะอ่ะสาวสวยมาช้อปปิ้งไหมคะวันนี้ตื่นตาตื่นใจไหมเอ่ย
สนุกมาก หนูอยากอยู่ในนี้สักสามชั่วโมง แล้วหนูอาจจะได้เต็มตะกร้าหลาย ๆ ตะกร้าเลยค่ะ
ค่ะแล้วแล้วหนูช้อปปิ้งเป็นไงคะแบบได้มีอะไรถูกใจบ้างวันนี้
อุ้ยน่ารักมาก คือที่หนูชอบวันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ซูโทเปียน่ารักมากค่ะ คือใครที่เป็นแฟนคลับอู้ขอโทษค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับดิสนีย์หรืออะไรอย่างเงี้ยซูโทเปียน่ารักมากๆ มีสติชมีเยอะมากละลานตาไปหมดเลย ก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งที่มินิโซกันค่ะ คือมันมีทั้งแบบของกระจุกกระจิกน่ารัก แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันที่เราแบบว่า คือเราต้องซื้ออะแม่ก็
ค่ะ
มาลองดูได้ค่ะ
วันนี้ก็คือถ้าเหมาก็เกือบแทบจะหมดร้านละ
ใช่มีหมดเลย นี่ว่าจะหันหลังกลับไปแล้วดมน้ำหอมดูซิอันไหนหอม
ค่ะก็ก็เชิญชวนมากันได้นะคะที่
ใช่ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยมั้งใช่ไหมคะ opening เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชั้นชั้นสอง
ชั้นสองค่ะ ทุกคนที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ก็ของเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าน่าจะอยู่ในนี้นานแน่เลยค่ะ
ค่ะอ่ะถามถึงงานช่วงนี้เห็นบอกว่าหนูเสร็จปุ๊บก็ต้องไปถ่ายซีรีส์คืองานมันแน่นมากเลยมาช่วงนี้
มันมันตอนนี้เขาฮิตนี่ไงชมรมวิ่งไง run club เราก็ลอง
วิ่ง
run ดูบ้างว่า เออ วันหนึ่งเราจะ run ได้กี่งาน
ค่ะ
ใช่
เรียกว่าวิ่งรอบ
วิ่งไกลเลยด้วยวันนี้ น่าจะโตบนรถค่ะโตบนรถก็วันนี้ไปไปถ่ายไกลอยู่เหมือนกันของ Four Element ก็ช่วงนี้ก็เริ่ม เริ่มใกล้จะได้ปิดกองของพี่ใหญ่พี่ดิน แล้วก็จะต้องต่อด้วยเราต่อด้วยพี่น้ำอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ก็เพราะว่าเขา on ปีหน้าก็เลยจะอยากให้แบบปิดกล้องไวๆ ตอนนี้ก็เลยรีบถ่ายทุกเรื่องเลย เพราะหนูอยู่ในสี่เรื่องเลยใช่ค่ะ
อยู่ในทุกเรื่องเลย
ไปทุกเรื่องเลย แล้วก็เรื่องของตัวเองด้วย
เหนื่อยไหมคะแบบทำงานขนาดนี้
นิดนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ boost boost energy อืม
ค่ะซึ่งนั่นแหละจะถามว่าปีหน้าจะได้ติดตามอะไรบ้างพอจะแบบแง้มๆหน่อยได้ไหมคะแบบโปรเจกต์แฟนๆก็รออยู่
ปีหน้า ปีหน้าก็ที่ที่ที่ได้เห็นเห็นแน่ๆ ก็จะเป็น Four Element เนี่ยแหละค่ะ เรื่องเสน่หาวายโย แล้วก็ฝากฝากคุณลมในทุกๆเรื่องเลย ทั้งแบบเรื่องพี่ดินเรื่องพี่น้ำแล้วก็เรื่องน้องไฟด้วย แล้วก็ฝากหนังของพี่ปอน Be On Cloud ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเรื่องมารแล้วมั้งคะ ใช่ก็ก็ฝากด้วยค่ะ ปีหน้าได้รับชมแน่นอน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับทั้งการแสดงแฟชั่น แล้วก็ทุกอย่างเลยก็ฝากด้วยค่ะที่ Solen Entertainment ค่ะ
ค่ายค่ายเราเปิดมาเนาะโซเลนเป็นไงบ้างเอ่ยคะตอนนี้ธุรกิจธุรการบอสสาว
ใช่ ก็ไปได้สวยค่ะ ตอนนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ทำอะไรแบบเยอะขึ้นแล้วก็รู้สึกกำลังกำลัง เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนเราขึ้นขั้นบันไดเรื่อยๆก็รู้สึกดีค่ะที่ที่ได้ได้ได้ทำบริษัทของตัวเองมันก็เหมือนกับว่าแบบ เราได้ final ทุกอย่างด้วยด้วยตัวเราเองแล้วก็พอพอตอนนี้มันมีอะไรแบบที่ที่เราต้องเรียนรู้ก็ต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะอืมแต่รู้สึกดี
ค่ะแล้วโซเลนมีใครบ้างคะโซเลน
ก็มีน้องฟีนไงคะแล้วก็มีน้องฟีนแล้วก็มีพี่ฟีนบางวันแล้วก็มีมุมีอะไรหลายคนเลยค่ะ
อ่ะก็คือเป็นเราหลายๆคน
ใช่ <laughs> ใช่
หรอ
แม่เอาตัวเองก่อนตอนนี้ใช่ถ้าแบบขยับขยายใดๆก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเออมันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเรายุ่งไหมล่ะเรางานแสดงก็ทำบริหารก็เอาอะไร
เราทำได้เรา เราทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs> หยอกไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกอืม
ศิลปินเบอร์แรกก็จะเป็นฟรีน
ใช่เบอร์สองก็จะเป็นฟรีน
เบอร์สาม
ฟรีน ล้อเล่นก็ตอนนี้มีน้องฟรีนคนเดียวก็ทำ ทำทั้งหน้างานแล้วก็หลังบ้านด้วยก็พยายามทำงานให้มันออกมาแบบมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะถามถึงเบคนิดนึงค่ะวันที่สามสิบว่าจะมีคอนเสิร์ตเนาะ
อ่ะ
เออเราเราจะไปกุ๊กกิ๊กเซอร์ไพรส์เลยไหมเอ่ย
ก็ก็ยินดียินดีกับน้องด้วยเห็นเห็นว่าแบบซ้อมหนักเลยวันวันวันก่อนก็แบบปวดตัวปวดอะไรก็เห็นว่าน่าจะทุ่มเทแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซ้อมเยอะเลยแหละสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของน้องก็ มีเขามี guest แล้วนี่เขาประกาศประกาศ guest แล้วก็น่าสนใจมากๆก็อยากให้แบบทุกคนเชิญชวนไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันค่ะ
อ่ะแล้วปีนล่ะคะเป็นเออหลายคนก็ลุ้นนั่นแหละว่าจะเป็น guest ด้วยไหมเอ่ย
ตารางงานมันบอกว่าอะไร shooting confidential
อ๋อ
อ่า
ความลับไง
เม็ดไหมล่ะ
<laughs> ต้องต้องรอลุ้นไหมเอ่ยแฟนๆก็แบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้
พี่พูดอะไรนะคะเมื่อกี้
แบบอยากให้ได้เจอกันบ้างอะไม่ค่อยได้เจอ
เจอเจอหลังบ้านเราก็คุยกันเราก็เจอกันปรับปลายใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะเบรกเป็นไงว่าช่วงนี้เขาก็เปิดบริษัทของเขาด้วย
ก็ก็น่าจะ feel เดียวกันแล้วก็น้องน่าจะแบบ น่าจะน่าน่าจะเหนื่อยประมาณเดียวกันแหละค่ะสำหรับสำหรับเรื่องในบริษัทด้วยแล้วก็งานก็เยอะด้วยพอกันเลยค่ะอืม
อ่ะก็ต้องรอลุ้นไหมคะสามสิบนี้แฟนๆ
ให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตน้องค่ะ
ปีนอย่ามาแบบชุดมาสคอตนะคะ
มาก่อน
ไปไปโผล่เซอร์ไพรส์อย่าไม่ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
อ่ะน้องปีนใกล้ไปน้องมีอะไรถาม
เอ่อน้องฟรีนคะ
หมดแล้วเหรอคะ
ปกติจะเห็นน้องฟรีนถือกระติกน้ำอยู่เรื่อยๆ เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีอะไรน่าสนใจไหมคะกระติกน้ำ
กระติกน้ำของน้องฟินเองแบรนด์น้องฟินเองค่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้โซเอาหมดแล้วแต่ว่าแต่ว่ามีมีอย่างอื่นที่ให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้า ฝากด้วยนะคะ เก้าสิบสอง ค่ะ
นายที่ถูกคือ
เก้าสิบสอง แบรนด์น้องฟรีนเองเก้าสิบสองใช่
อ๋อแล้ว นอกจากกระติกน้ำเรามีอื่นๆอะไร
โอ้โอ้
merchandise อย่างอื่นไหมคะ
มีมีเยอะค่ะแม่แบบมีทั้งเสื้อเอ่อแล้วแต่ว่าแบบเดือนนั้นจะเป็นคอลเลกชันไหน launch อะไรอย่างอย่างตอนนี้ค่ะเออเป็นสเวตเตอร์อยู่ก็เป็นลายที่น้องฟรีนออกแบบเองด้วย แล้วก็ คือเป็นคอนเซปต์ที่ที่ชอบมากๆ แล้วก็ก็เหมือนกับว่าหวังหวังว่าทุกคนจะมีแบบบ้านที่ปลอดภัยเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้อืมก็เลือกชมกันได้ที่ เก้าสิบสอง Thailand ค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วกลัวไม่ได้เจอหนูฝากสวัสดีปีใหม่เลยเออสวัสดีปีใหม่แฟนๆหนูก็อะไรอ่ะเออ
ไม่ได้เจออ๋อก็ ได้ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง หมดปีแล้วไวมาก ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นอะไรดีๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็กินเยอะๆ กินอิ่มนอนหลับนะคะ
international fan นิดนึง
ก็ Happy New Year นะคะ Merry Christmas นะคะ Be healthy be happy นะคะ Love you all นะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าเดี๋ยวดูท่าน insert ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวมีพอถ่ายภาพนิ่งเสร็จ